อาสยานุสยญาณนิเทศ แสดงอาสยานุสยญาณ ญาณในอาสยะและอนุสัยของสัตว์ทั้งหลายของพระตถาคตเป็นอย่างไร คือ ในญาณนี้ พระตถาคตทรงทราบอาสยะของสัตว์ทั้งหลาย ทรงทราบอนุสัยของสัตว์ทั้งหลาย ทรงทราบจริตของสัตว์ทั้งหลาย ทรงทราบอธิมุตติของสัตว์ทั้งหลาย ทรงทราบชัดภัพพสัตว์ สัตว์ที่ควรบรรลุธรรมในภพนี้ และอภัพพสัตว์ สัตว์ที่ไม่ควรบรรลุธรรมในภพนี้ อาสยะของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร คือ ความเห็นว่า โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้ว ตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีกก็มี ไม่เกิดอีกก็มี หลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีกก็มิใช่ ไม่เกิดอีกก็มิใช่ สัตว์ทั้งหลายผู้อาศัยภวทิฏฐิหรือวิภวทิฏฐิดังกล่าวมานี้ สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่เข้าไปอาศัยที่สุดทั้งสองนี้ ได้อนุโลมขันติในสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจัยของกันและกัน และอาศัยกันและกันเกิดขึ้น หรือยถาภูตยา พระตถาคตย่อมทรงทราบบุคคลผู้เสพกามว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในกาม มีกามเป็นที่อาศัย น้อมไปในกาม ทรงทราบบุคคลผู้ปฏิบัติเนกขัมมะว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในเนกขัมมะ มีเนกขัมมะเป็นที่อาศัย น้อมไปในเนกขัมมะ ทรงทราบบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งพยาบาทว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในพยาบาท มีพยาบาทเป็นที่อาศัย น้อมไปในพยาบาท ทรงทราบบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งอพยาบาทว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในอพยาบาท มีอพยาบาทเป็นที่อาศัย น้อมไปในอพยาบาท ทรงทราบบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งถีนมิทธะว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในถีนมิทธะ มีถีนมิทธะเป็นที่อาศัย น้อมไปในถีนมิทธะ ทรงทราบบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งอาโลกสัญญาว่า บุคคลนี้เป็นผู้หนักในอาโลกสัญญา มีอาโลกสัญญาเป็นที่อาศัย น้อมไปในอาโลกสัญญา นี้เป็นฉันทะ ที่มานอนเนื่องของสัตว์ทั้งหลาย อนุสัยของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร คือ อนุสัยเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง กามราคานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือกามราคะ สอง ปฏิฆานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือปฏิฆะ สาม มานานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือมานะ สี่ ทิฏฐานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือทิฏฐิ ห้า วิจิกิจฉานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือวิจิกิจฉา หก ภวราคานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คือภวราคะ เจ็ด อวิชชานุสัย กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน คืออวิชชา กามราคานุสัยของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมนอนเนื่องในปิยรูป อารมณ์อันเป็นที่รัก สาตรูป อารมณ์อันเป็นที่ยินดี ในโลก ปฏิฆานุสัยของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมนอนเนื่องในอปิยรูป อารมณ์อันไม่เป็นที่รัก อสาตรูป อารมณ์อันไม่เป็นที่ยินดี ในโลก อวิชชาตกไปในสภาวะธรรมสองนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ มานะ ทิฏฐิ และวิจิกิจฉา พึงเห็นว่า ตั้งอยู่ในฐานะแห่งเดียวกันกับอวิชชานั้น นี้ชื่อว่า อนุสัยของสัตว์ทั้งหลาย จริตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร คือ ปุญญาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดี อปุญญาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายชั่ว อาเนญชาภิสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งภพอันมั่นคงไม่หวั่นไหว ที่เป็นกามาวจรภูมิ หรือที่เป็นรูปาวจรภูมิ และอรูปาวจรภูมิ นี้ชื่อว่า จริตของสัตว์ทั้งหลาย อธิมุตติของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างไร คือ สัตว์ทั้งหลายมีอธิมุตติสามก็มี มีอธิมุตติประณีตก็มี สัตว์ทั้งหลายที่มีอธิมุตติสาม ย่อมคบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้สัตว์ผู้มีอธิมุตติสามเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอธิมุตติประณีต ย่อมคบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้สัตว์ผู้มีอธิมุตติประณีตเหมือนกัน แม้ในอดีตกาล สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติสาม ก็คบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้ สัตว์ผู้มีอธิมุตติสามเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติประณีต ก็คบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้ สัตว์ผู้มีอธิมุตติประณีตเหมือนกัน แม้ในอนาคตกาล สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติสาม ก็จะคบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้ สัตว์ผู้มีอธิมุตติสามเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายผู้มีอธิมุตติประณีต ก็จะคบหาสมาคม เข้าไปนั่งใกล้ สัตว์ผู้มีอธิมุตติประณีตเหมือนกัน นี้ชื่อว่า อธิมุตติของสัตว์ทั้งหลาย อภัพพสัตว์เป็นอย่างไร คือ สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องกั้น คือ กรรม กิเลส วิบาก เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีฉันทะ มีปัญญาสาม ไม่อาจเข้าสู่สัมมัตตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่านี้ชื่อว่า อภัพพสัตว์ ภัพพสัตว์เป็นอย่างไร คือ สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องกั้น คือ กรรม กิเลส วิบาก เป็นผู้มีศรัทธา มีฉันทะ มีปัญญาดี อาจเข้าสู่สัมมัตตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่านี้ชื่อว่า ภัพพสัตว์ นี้เป็นญาณในอาสยะและอนุสัยของสัตว์ทั้งหลายของพระตถาคต จบ อาสยานุสยญาณนิเทศ